ฉันเองก็ไม่รู้ ว่าฉันจะเชื่อ ในความสามารถตัวเอง หรือเชื่อมั่นในตัวของพวกพ้อง และผลลัพธ์นั่นก็ไม่มีใครรู้ ดังนั้น อย่างน้อยๆก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองจะไม่เสียใจ ภายหลังแล้วกัน
ระเบิดตายไปเลยเป็นไง โอ้ยบริษัทแมวแล้วโอ้ยนี่ยังโหด เฮียอะไรวะเนี่ยชีวิตโอ้โห มึงมาทั้งเอามีอีกไหม ในกิวมีอีกไหมนินจา โอ้ พี่
อันนี้น่าจะแสงอุตสาแสงอุตสา
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดจะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง คายเทพพิชิตฟ้า
ไอตัวหนึ่งกับตัวสองมันโหดนะ
หูมันโหดทุกตัวพี่ตั้งแต่1ยัน3อ่ะมีตัว4ไม่โหดตัวเดียว เนี่ยเดี๋ยวมันช็อตผมอุ้ยอุ้ย อุ้ยแหลกแหลก
อุ้ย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 แรงเหมือนกันนะ
ไม่แรงเหมือนกันนะแรงเลยแหละแรงเลยแหละโอ้ย
ต้นจะวิ่งสวน ผมเดี๋ยวผมตายโอ้โห
ปิดพามก่อนได้ไหม
ผมจะไปฆ่าพระมันนะดิพี่ต้นวิ่งปาดหน้าผม
เอาพามก่อน
ผมกระเติด ผมวิ่งหนีตีนมาเมื่อกี้
พี่
พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงมหิทธานุภาพผู้คงอยู่ตลอดไปผู้ซึ่งเคยส่งทรราช ลงสู่ขุมไฟนรก
เล่นลิ้นกับพระเหรอ
ผู้ทรงบุตรชายมายังโลกเพื่อขย่ำพยักร้าย
ไวกว่าเร็วกว่า
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อนี่หลวงพ่อเป็นนักบวชนะไม่ใช่ครูสอนเปียโน
วิ่งมาหาผมผมจะไปทำภารกิจฆ่าพระ พี่เข้าไปกับผมแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ผมตามพระมันอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โหเยี่ยผีไม่หายสักทีอ่ะ
เดี๋ยวไปใหม่ไปใหม่เมื่อกี้จะทำภารกิจสำเร็จอยู่แล้วปาไปคอมหนึ่งมันเกือบตายแล้ว
เมื่อกี้ผมน่าจะโดนผีนะอย่าทุกสำนักที่ผมน่าจะโดนผีนะอย่าทุกสำนัก
ยอมมันก็ได้มั้งเราจะยอมมันก็ได้มั้งเราจะ ได้เล่นอีกรอบเลย
ไม่ได้หรอกพี่เราต้องชนะ ไหวอยู่
อย่าไปยอมมัน
แสดงให้เห็นหน่อยสิว่าแกจะเอาตัวรอดจากสภาวะคับขันนี้ยังไง ขอถามอะไรหน่อย ตอนนี้ฉัน อยู่ในสถานการณ์คับขันนั่นแหละ แค่สี่คนที่อยู่ตรงนี้ หยุดฉันไม่ได้
That's my fam, I'll hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Together ain't no way we gon' fail. You know I.
สวย
ตายไปแล้วพาโอเค
เหยียบพระ
ไอสัตว์มาเลยมึงมาเลยมึงมาสัก100ตัวมานินจาไอเหี้ยมึงก็เยอะเกินมึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิฮะ พี่โอ้โหแล้วพี่ชิบหายพาเราตาย
ตายนานแล้วพี่
เด้งไปแล้วขอนไม้เด้งไปแล้ว
ไหวอยู่ผมทำภารกิจสังหารพระมันให้แล้วพี่ต้องไหวกับมันดิวะตัวเดียว
ไหนว่าผมยังไม่เห็นตัวมันเลย ไหนว่าผมยังไม่เห็นตัวมันเลย
มอง เราต้องไหวดิวะเราจะมาแพ้ไม่ได้นะเว้ยพี่เดี๋ยวผมไปทำภารกิจก่อน พี่เห็นไหมสายฟ้าสี่วงอ่ะผมต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปผมเกือบเป็นหมันตายอ่ะ
ต้องไปช่วยกันจับพระ
ไม่ได้เป็นอยู่แล้วเหรอ
พี่เข้าไปซ้ายนะผมจะไปขวาถ้าไปทางเดียวกันมันจะมาตีผมดิ
ก็รันเอาเปอร์หน่อยได้เกาะเร็ว
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
มันเห็นเหรอวะไม่มันเห็นเหรอวะ
เยี่ยมันเห็นผมว่ะเยี่ยผมตายโอ้ยขอนไม้เด้งวันนั้น
พระมันไปไหนแล้ว
อยู่กับผม
จับแป๊บนึงเฮ้ยนี่จ้าโอ้โหดี เฮ้ยนี่จ้าโอ้โหดีนะผมกระโดดออกมาทัน
เยี่ยไปนึงเปิดตาย
มันเอาผมก่อนเลยอ่ะมันรอผมอยู่ในบ่อเลย
สวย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 จับไว้จับไว้จับไว้
โอ้โหตายเหี้ยเอ้ยผมตายบ้างพระโอ้ยชุบอีกทีนึงได้ปะวะ ชุบพี่ต้นอย่าเพิ่งตายชุบผมก่อน
สวยสวยตายแล้วตายแล้วผมหนีกันผมหนีกัน
เวรละ
ไม้เด้งไปนึงไปนึงขอนไม้เด้ง
พี่ต้นอย่าตายนะเอาผมขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหผมกำลังจะชุบคุณหมายมัน
แต่ไม่เป็นไรผมทำภารกิจสำเร็จไปแล้ว เออเป็นไงเขาไม่ต้องเล่นของเยอะเขาเล่นของน้อยทีมเวิร์กน้อง
โอ้
เก่งนะไม่กลัวหรอกกลัวไม่ค่อยเก่งจริงอะดิ
เราจะต้องหอกันได้ไหม
ไม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่รอบแรกล่ะ
โหก็พี่ไอ้ถอดใจอะพี่ไอ้ผมไม่ไหวหรอกของมันโหดเกินเงี้ย
ตกได้หมด
มันไม่มีใครจับพามัน
อ่ะคุณเอฟ